ณ ดินแดนแห่งสายน้ำโขง เมืองแห่งเส้นทางเชื่อมโยงเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว และกลิ่นอายของวัฒนธรรม ที่หลากหลายในดินแดนศรีโคตบูรณ์แห่งนี้ ขอเชิญทุกท่านมากอดเมืองนครพนม เมืองที่นับได้ว่าเป็นนครแห่งความสุข ที่นี่นครพนมร่วมตักบาตรข้าวเหนียวยามเช้า เคล้ากลิ่นอายความรุ่มรวยแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนาตระการตากับมหานทีสองฝั่งโขง ในความสุขบนเรือสำราญท่องเที่ยวเชื่อมโยงวัฒนธรรมสองแผ่นดินไทยลาวดูดอุขี่ช้างชมเมือง ที่ดินแดนผู้ไทย เมืองเว เรนูนครเที่ยวนครพนมอิ่มบุญสุขใจ หลงรัก ประเทศไทย หลงรักอีสาน หลงรักนครพนม และพบกันที่นครพนมค่ะ